สวัสดีครับผม มาอีกแล้วพี่น้องครับหมายนี่ หลังจากที่เขา ใส่อยู่มุมนั่นครับคลิปที่แล้วตรงไปพุ่น วันนี้ครับถึงมาใส่มุมนี้ครับ หมายนี่ ติดติดกัน ขยับมาอีก ใจเดียนคือเก่าครับพี่น้อง โอ้คือหลวมใช่เนาะ สักบ่ค่อยอยู่ โอ้น้ำท่วม ยางได้บ่น้อนี่ พอไปได้อยู่ เด็กปลาบูยักษ์ ตัวหนึ่งครับมื้อเช้านี่ ถ้าได้เฮ็ดเมนูหยังกินอยู่ เพราะว่าบ่ค่อยได้ ก็สิแม่น หนึ่งนะครับ ปลาบูใหญ่ นะลองมือมื้อนี้ สิคือบ่ ปลาดุกหลายครับพี่น้องไม้นี่ ปลาดุกเก่า ไปครับผมขอใส่ก่อน ลุยไม้นี่แหละมื้อนี้ หลังสุดท้ายครับ เอาสิตรงไปเลย เส้นแรกไปบ่ได้ครับ ค่าปลาเข่าเพิ่น ใส่ง้อกลับมานี่ ใส่โค้งกลับมา จากกันแท้นะ โค้งอ้อมมานี่ โอ้ไปบ่ได้ ไปหั่นก็บ่ได้แตน หั่งแตนอยู่หั่นครับ มื้อนั้นก็ถือกตอดอยู่ แจนั่นแหละ หุ่นไปเคียงน้อยเล่นเหยื่อแล้ว เดี๋ยวถ้าบรรลุกันไปแล้งพี่น้อง โอ้ใส่หมวไปเลยหมองใส่ ไม่ค่อยดีเลยครับนี่ มึง สิได้ยังบ่ หมองลงไปกันลงไปยากยาก ที่ว่าไม้บ่ดีครับพี่น้อง มือนี่บ่ดีปานใด นี่ตรงไปนี่ ไปครับผมมาแล้งเจอกัน เดี๋ยวพามายามครับ เดี๋ยวพ่อมีปลาอยู่หรอวะ ว่าสิไปใส่ทางโขกโขก ไปบ่ได้ครับมันค่า ปลาเขาอยู่หั่น น้ำบักเล็บแมวเต็มกันแท้ต้องลงลุยปลาเขาผมเลยบ่ไป เจอกันมื้อแลงครับผม สวัสดีตอน ทุ่มกว่าๆพี่น้อง มาครับ มายามเบ็ดเฮา โอ้ ไปยากแท้ หลังแรกเป็นไง โอ้ย ปลาเข็งน้อยเหรียญเยี่ย ใช้เงี้ยตัวใหญ่ไว้ครับ กันปลาเข็ง น้ำท่วม โอ้ยมิดซีรีส์เลย ที่ถ่ารุ่นมืออื่นเศร้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวมึง ไม้นี่ ตอนว่ายามไม่ค่อยถือหรอก ไปครับเดี๋ยวถือไทยมึง มาแล้วครับตัวแรก ปลาเข็งครับผม โอ้ โหจะถือนี่แหละพี่น้อง ปลาเข็งตัวแรกเลย เยี่ยมเหมือด มาสู่หลังเอารวด บ่ถือ ปลาเข็งตัวเดียวขอรอพี่น้อง ตัวน้อยๆ เฮ้อ บ่หมานครับผม เสียงน้ำไหลเด้อครับนี่ ใกล้ไฟ เดี๋ยวทำมารุ่นมืออื่นมั้งครับ บ่หมานครับมื้อนี้ กบกับบ่มีไต่ดอกแถวนี้ มองไต่กบอยู่คนละฝั่ง ปลาเข็งน้อยตัวเดียว เดี๋ยวมื้อเช้าเจอกันครับ อู้โชคดีได้กบตัวหนึ่งพี่น้อง ขี่รถกำลังสิกลับบ้าน นี่ ต้องมีแนวแถมน้ำ ปลาบ่ได้เขาก็หากบ ไปรอต้องคู่หวยมั้ง กำลังสิกลับบ้านครับ แต่มีอีกตัวหนึ่ง กบไปปนอยู่ ไปครับผม ชึบตัวที่สองครับผม อื้อหือเกือบบ่ได้ตัวนี้ ตัวงามอยู่พี่น้อง <laughs> สวย กบอยู่ทั้งคู่หวยครับผม ไงก็ตัวแรกอยู่ สองตัวก็ได้พอปนแล้วตัวนี้ ไปครับ ได้สามตัวครับพี่น้อง โอ้ยอยู่ทั้งถนนครับ นี่ ได้กบสามตัว ตัวงามอยู่ครับนี่ บ่ได้ใส่เบ็ดกบก็ได้กินกบหรอกพี่น้องครับ ไปเข้าบ้าน นี่อยู่ทั้งถนนนะครับนี่ เห็นมันหมอบอยู่นี่ก็เลยคู่เบา ไปครับมื้อเช้าเจอกันครับผม สวัสดียามเช้าๆพี่น้องครับ ตีห้าครึ่ง โอ้เวลาเก่าเฮา มายามเบ็ดกันพี่น้องครับ มากู้เบ็ด หลังจากที่เมื่อคืน บ่หมานครับผม ได้ปลาเข็งตัวเดียว มาลุ้นยามมื้อเช้าครับ เป็นจังได ใครอยู่เมื่อคืนได้กบ สามตัวพี่น้อง มีกบไปอ้อมอยู่สามตัว มาใส่อั่น หม่องนี่โพดครับผมว่า น้ำหลายโพด ลงไปทั้งล่างบ่ได้ ขึ้นไปทั้งกกโคกบ่ได้ คาปลาเข้า ปลาสิอยู่ทั้งพุ่นละ ตีหาเครื่องนะครับเนี่ย บ่เจียก โอ้ยมีแต่ปลาน้อยแล้วอันนี้ ปลาน้อยเล่นเหยื่อ โอ้บ่ถือดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมขอเจ็บก่อน เดี๋ยวมีหลังไหนถือที่ไทยมึง น้ำหลายโพดพี่น้อง บ่ถือจักหลังอ่ะ โอ้เหงือดเลยครับ เบ็ดใกล้สิหมดเหรอ โอ้หลังนี่ไหม โอ้บ่อยู่หรอครับ มึง มึงขั้นเบ็ด โอ้โห โอ้ยขาด หลุดน้ำมูนี่บ่ โอ้ ขาดครับผม หลังเดียวนี่แหละ ที่ได้รุ่น ขาด ปลาไหล ขี่ได้ครับอยู่พี่น้อง มานี่ ปลาขึ้นโคกหมดแล้ว มาใส่หมองน้ำหลายโพด บ่ได้จักตัว ขี่ได้ครับอยู่ครับ โอ้แต่ใส่ลงไปทั้งรางสิคืออยู่ ย่านแตน เสียงน้ำ <laughs> ขี้ได้ครับ พี่น้อง ขออภัยหลายๆเด้อครับ บ่หมานนี่ดี มีมือนี่ล่ะบ่หมานคัก เบ็ดหมดเหรอ หลังสุดท้ายครับเรียบร้อย บ่ถือจักตัวเลย โอ้ ขี้ไล่แท้เนาะขาดหลังเดียว <laughs> เฮ้ย แต่ปลาเข็งตัวเดียวต้องมาขึ้นนี่ ปลามันขึ้นไปอยู่ทั้งเทิงหมด ผมมันขึ้นไปอยู่ให้ทั้งเทิงผมพี่น้อง เอามาใส่ทั้งพี่ น้ำมันหลายโพด แต่ช่วงน้ำท่านได้หลายผมก็มาใส่ตะนี่แหละให้นี่ ถือดีดีอยู่แถวนี้เพราะว่าน้ำน้ำมันขึ้นหลาย มีแตนมันไปว่าได้ครับ แตนอยู่ต้นไม้ต้นนั้นแล้วก็ต้นนั้น อยากขึ้นไปใส่เทิงๆแล้วมันบ่มีปองไปครับ ปองไปต้องพาป้าเข่าไป บ่อยากเหยียบเข่าเพิ่น ก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะผลงาน <laughs> ขี้ไล่คักอยู่ เบรกตัวเลยครับผม คลิปที่แล้วบัดไข่แน่อยู่เด้ เอ้าบ่เป็นหยังครับ แก้มือใหม่ครับมือต่อไป ขออภัยพี่น้องหลายๆได้ตั้งมือขึ้นแล้วครับผมกบสามตัว กบก็ได้อ้อมพอดีละ มาใส่เบ็ดปลาแต่ว่าได้กินกบครับพี่น้องปลาเข็งตัวหนึ่ง เบ็ดปลาบ่ได้เลย ไม้ไหมครับมาแรง ง่ายหนีจากแถวนี้ก่อน หาหมองไม้ใส่ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามและก็ให้กำลังใจด้วยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขออภัยหลายๆมื้อนี้บ่หมาน แก้โตใหม่มื้อแลง ไป ขอบคุณครับ ขี้ไล่คักอยู่เบ็ดขาดหลังเดียวเนี่ยละ